ได้นะครับเราต้องวิ่งจาก
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ เอ็น ไอ ซี เค สองเจ็ดสี่ นะครับ วันนี้ก็มาเจอ อ่าไอไอบูเบียดสปาร์ตันคนเดิมนะครับ
ครับผม
ตอนนี้โอ้พระเยซู
โอ้เจ้าเราต้องกราบกราบการครับกราบการไม่ได้ครับอย่าให้คุณกราบ
ครับ
<laughs> ผมกราบเองครับโอ้ซาฮูลาฮู
<laughs> เร็วเร็วเร็ว
ครับอ้าวเฮ้ยระวังครับเราต้องไปช่วยตัวประกันอยู่ข้างหน้าครับมีอยู่สองคนครับ
เฮ้ยเฮ้ย ตัวประกันอะไรวะ ไม่ใช่ตัวประกันเดี๋ยวก่อน ครับปรับเป็น
ท่านครับไม่ทันแล้วครับไม่เห็นเราแล้วครับ อ๋อไม่มันไม่เห็นเราครับมันฆ่าตัวประกันครับทิ้งไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลเราให้
มีหลายตัวนะเนี่ย
เก็บ
ไอ้ศาสตร์แม่งติดน่ะ
เก็บ เก็บตัวนี่ก่อนเออไม่ไหว
เก็บตัวหน้าเนี่ย
แหม เดี๋ยวผมคุณเก็บตัวหน้าไปเก็บเลย
Fucking the fucking hell
เก็บเลยเก็บเลย เก็บอีกตัวหนึ่งซ้ายมือเดี๋ยวเก็บผมเก็บเอง แปะเฮดช็อต
นั่น
อ่าท่านนี้ท่าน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 เดี๋ยวท่านดูหลังผมนะอยู่นี่ก่อนดูหลังให้หน่อย เพราะเดี๋ยวมันจะมาใช่ป่ะจำได้จำได้เล่นมาตายตรงเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ดูหลังให้หน่อย
ทำอย่างในหนังอ่ะ
โอเคงั้นเราอยู่ฝั่งซ้าย
ไอ้เหี้ยตอนตอนนี้ก็เป็นสไนเปอร์นะครับ เฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
รีบบูไปทำไม
ผมจะเอาในหนังอะไรครับก็ได้ครับ
แหลกด้วย
ตอนนี้เราอยู่เราอยู่กับปืนคู่ใจนะครับซับซับเพจเบสสักอย่างนะครับไม่รู้ครับ
ยู เอสพี
อ่าน
อ่ะจุดสี่ห้า ยู เอ็ม พี จุดสี่ห้า
ใส่จุ๊บใส่มีดนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เข้าเข้าบ้านหลังนู้น เฮ้ยอย่าพึ่ง
โอ้ย สองตัวครับเก็บเลยเปล่า
เก็บเลย
เดี๋ยวผมเข้าไปเอามีดเก็บเองคุณเล็งตัว อ่าคุณเก็บตัวนี้ก่อนเดี๋ยวในบ้านเก็บในบ้านเร็วๆเก็บในบ้านเก็บบ้านตัวนึงเก็บเลย
ไม่เห็น โอ้ย บัง โอ้ย
ชิบหายนะครับผม เวรตรงไหนครับอ้าวชิบหายอ้าวท่านมาช่วยผมเดี๋ยวนี้ครับ ก็บอกเลยครับ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
คนวิ่งมามาดูตามมาตะเหลือก็เป็นอย่างนี้นะครับ
Not do that again อย่าพลาดอีกครั้งแล้วนะ
ครับไปขวาไปขวา คน จะ ทำอะไรท่าน เพื่อนไม่ได้ก็ออกทางอื่นเนี่ยครับ
แม่งให้กูแดกตามถนนเลยเหรอ เสือกไม่คุ้นทางอีก เอาอะไรเนี่ย
มาครับมามา
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอยู่สองสามตัว
เฮ้ย พวกเราอยู่นะคน
นะรอ ตายไปลูก เก็บมาก่อน โอเคครับเสร็จแล้วครับ เอ๊ะตอนนี้สูจะมีข้างหลังนะคนคนคนวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยผมดูหลังให้ อ่าเองดูหลังไอ้นิกดูหลังไปนะเดี๋ยวผม ผมเดินไปเดินเงี้ยออกมา ครับสิจะเคลียร์ค่อยๆวิ่งนะครับ เราต้องทำเหมือนไอ้ไอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเข้าตรงนู้นเข้าตรงนู้นมีทางอยู่
ครับ ครับครับ
อ้าว ทางโดนรถปิด เจริญละมึง
เวรนะครับ เดี๋ยวผมไปซ้าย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  โอเคครับมีอยู่กี่ตัววะน่ะสองตัว เอาเลยเปล่า เดี๋ยวผมเก็บคนซ้ายนะคนเก็บคนขวานะโอเคป่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป้าเป้าเลื่อนเป้าเลื่อน
หนึ่งมึงเก็บไอ้คนคนนี้
คนที่เดินมาคนที่ไปมึงเก็บ
หนึ่งสองสาม นี่ยังโหด เดี๋ยวผมเป็นหน่วยปืนสั้นให้กันนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาดูแล้วเราให้
อย่าอย่าโดนไฟนะอย่าโดนไฟ
ครับ เดี๋ยวผมข้ามไปดูแล้วเราให้
ไปไป มีกี่คน
สักคนครับโอ้สองคนครับสองคน หมาตายไปหนึ่งครับเอาครับเอาไงครับ ผมเก็บคนซ้ายนะ เก็บคนซ้ายนะหนึ่งสองสาม
ซ้ายทางไหนวะ
ติดเป็ดไม่ทันครับ เก็บหมดครับผม
โอ้ย
เคลียร์ครับขวาเคลียร์ครับ ซ้ายโอ้ซ้ายระวังครับมาครับมันออกมาครับมาออกมา อ่าคนนี้เก็บเลยนี่เก็บเลย เก็บเก็บเก็บผมเก็บคนขวาเดินมาขวามือ ผมเก็บคนซ้าย
เก็บคนที่อยู่ตรงรถนะ
เออผมเก็บคนไอ้สองหน้านี้
Nice เรียบร้อย
ตัวนี้แหละตัวนี้ใช้ใช้ใช้ปืนสั้นนะใช้ปืนสั้น
โอ้ยคันยุงกัด
คุณกำ กัดไปตอนนี้วะโอ้ระวังระวัง
อู้หู
ชิบหายแล้วมึง ตาย ได้นี่ใช้มีดแต่ตัวใช้มีดนะเป็นไง
ไม่มีใครเคลียร์
เดี๋ยว support ให้แล้วกันแกเป็นบูไปเลยเดี๋ยวเจอให้ฉันบูแล้วแก support เดี๋ยวดูซ้ายให้ เอาละครับอ่า
โอ้ย ข้างหลัง
ตรงนี้เราสนับสนุนนะครับ เออนี่ภารกิจเอ้ยระวังครับระวังครับมีตั้งหลายตัวครับ มีตัวซ้ายตัวหนึ่งครับกับตัวขวาตัวหนึ่งครับเอาไว้ครับ ผมเอาคนขวาครับนั่งอยู่ที่มันนั่งอยู่หนึ่งสองสาม นี่ครับอย่างโหดครับแต่ยิงช้าไปหน่อยนะ
ใช่ละใช่ละยิงช้าไปหน่อย
ระวังระวังระวัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงดิ
ก็อยากลงครับ
ลุย
เอ้ยแล้วอย่าลืมสิเรามีแฟลชกับระเบิดนะ
เออเนาะ
ไม่ได้ใช้แล้วช่างมันเถอะ อู้ระวังครับ นี่ครับรับๆในดงยาสักครับนะครับ ระวังครับระวังระวังระวังนะไงครับแม่งไม่เป็นผงนะครับ แล้วควัก sniper ออกมาครับแล้วตามผมมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มามามา นี่ครับมี มีมีนั่งตัวหนึ่งกับยีตัวหนึ่งเอาไงครับเอาตัวไหนครับ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงหน้าเนี่ยครับหน้าเนี่ยครับ
ขอคนนั่ง
เอาไหนครับ ผมเอาคนยืนนั่นหนึ่งสองสาม นี่ ดูครับมีสองตัวครับซ้ายเอาขวาครับ สองไฟอยู่อะ
ขอขวา
ซ้ายขวา
ขอขวา
ขวาหนึ่งสองสามเอาชิบหายครับ มันมันเพอมันนอนนะครับ
แหลกอะเมื่อกี้โอ้ย
ผมเมื่อกี้มันยิงปุ๊บมันมันไอตัวมันนอนนะครับผมก็ยิงไม่ถนัดนะ โอเคครับมันมีมีมีสองตัวครับเอาเราเราให้ไวให้ไวครับให้ไว ไม่ทันแล้วครับ
เอานั่นเก็บคนเดียวเลยเหรอ
ก็มันจะฆ่าตัวประกันนะครับ
ฮะเหรอ
ตัวตัวประกันนี่ไง
Thank you so much
Thank you fuck very much ดิ
เฮ้ยตัวประกันอีกคนอยู่แถวนี้อ้าวไม่ใช่มึงนี่หว่า
เอานะ ก็กูเนี่ยกำปืนอยู่เนี่ย
ไปดิตัวประกันก็
อะไร มันหลบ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  ท่านครับท่านท่านจะขึ้นไหมครับเนี่ย
ขึ้นได้ดิ
เฮ้ยจำได้ด่านนี้มันรู้สึกว่าเหมือนโซฟกับยูดี
เฮ้ยเฮ้ย
เวียบูใส่ คน
อ๋อ
มันมีซ้ายกับมีขวาเอาไว้
เอาทางนู้นก่อน
ผมเอาไว้คนที่อยู่ในกรงนะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
<laughs>
เจ๋ง อู้
เออ ของอะไรมันมีซ้าย เออผมเดี๋ยวผมดูให้ โอเคไม่มีมากเข้าห้องเลยเข้าห้องเลย อะไรไปดูตัวประกันดิ
ไม่คน
เออคุณครับคุณนิกมาตัวนี้ด่วนครับ เดี๋ยวคุณ
มีใครบ้างกี่คน
ไม่ไม่มีครับเราเก็บไปแล้วสามตัวตรงเนี้ย
เรียบร้อย
โอ้โห ช่างง่ายเหลือเกิน
โอ้ย ก็หนึ่งดาวอ่ะ เออ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งแล้วนะครับ
ครับเราเราเอาอีกอันนึงครับเราเอาอีกอันหนึ่งเราเอาเรา
ไปละไปละโอเค เอฟเก้า
เอาแถม